สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นวันที่2ที่จะอยู่ญี่ปุ่นนะจ๊ะ นี่จ้ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่บน รถด่วน รถไฟความเร็วสูงนะจ๊ะ เราจะ นั่งจาก โอซาก้าไปโตเกียวจ้ะ ใช้เวลา 4 ชั่วโมงนะเพื่อนๆ ถ้าเผื่อนั่งเครื่องบินก็ประมาณ ชั่วโมงกว่าจ้ะ เป็นระยะทาง พอๆกับกรุงเทพไปเชียงใหม่เลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ เราซื้อตั๋วใบเดียว เราเที่ยวได้7 วัน นั่นแหละใช้ได้จ้ะ ประหยัดกว่ากันเยอะมากเลยจ้ะ นี่นะจ๊ะ สิ่งอำนวยความสะดวกบนรถไฟนะจ๊ะ จะมี ปลั๊ก ชาร์จมือถือ มี Wi-Fi ฟรีบนรถไฟนะจ๊ะ นี่อาหารที่เราซื้อมากินนะจ๊ะ เบาะสามารถปรับเอนได้นะเพื่อนๆนี่จ้ะ ปรับเอนได้จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เร็วมากเลยนะจ๊ะ เบาะปรับเอนได้นะ
皆様おはようございます。今日も東海道新幹線をご利用いただきましてありがとうございます。
วิ่งเร็วมากเลยจ้ะ ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงนะจ๊ะเพื่อนๆ
この大東号東京
จากโอซาก้าไปโตเกียว
終点東京まで各駅に停車してまいります。次の京都には8時9分、米原8時29 分、伊豆大島8時46分、
นี่จ้ะ เร็วมากนะตอนนี้เพื่อนๆ สะอาดสะอ้านมากเลยจ้ะ
名古屋9 時1 分、
ดูสิ
三河安城9時19分、豊橋9 時36 分、
ตอนนี้เรานั่งอยู่ในตู้ที่ว่า
浜松9時50 分、
non-reserved นะคือไม่ได้ book ไว้
掛川10時8分、
คือเขาจะมี2 ประเภท
静岡10時23分、
ตู้แบบไม่ได้ book กับตู้แบบ book จ้ะ
新富士10時36分、
ถ้าเราไม่ได้ book เราก็ขึ้นตู้ที่ไม่ได้ book ได้
三島10 時49 分、熱海11時1分、
นั่งที่ไหนก็ได้จ้ะตามใจชอบ ถ้าว่าง นี่จ้ะ
小田原11時9分、新横浜11 時29 分、
แล้วเวลาเจ้าที่มาตรวจตั๋วนะ เขาก็จะถามว่าไปไหนเราก็บอกเขาไปให้
品川11 時40 分、終点の東京には12時48分の
เอาตั๋วโชว์ให้เขาดูจ้ะ นี่จ้ะ วิ่งเร็วมากเลยเพื่อนๆ ดูสิ นี่จ้ะ สองข้างทางเป็นไร่นานะ
この電車を担当いたします運転手は JR 東海の
จ้า
車掌です。車掌は前川、飯田。
วิ่งเร็วมากเลยจ้ะ เสร็จ
この先名古屋までご案内いたします。
ก็ผ่านช่วงบ้านคนก็จะมีผนังปูนกั้นนะจ๊ะ ปลูกผักปลูกทำไร่ทำนาทำสวนด้วยจ้ะ นี่จ้ะ สวยงามมากเลยนะ ญี่ปุ่นประเทศเขาสะอาดสะอ้านมากเลยจ้า ดูสิเพื่อนๆ ใครมีเวลาก็มาเที่ยวนะจ๊ะ ดูสิ จ้า จ้ะ แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวใกล้ถึงโตเกียวเจ๊ถ่ายให้ดูอีกรอบจ้า สวัสดีจ้า